พร้อมยัง
พร้อมแล้วพี่พร้อมแล้วมาดิ
อย่าเนินอย่าขึ้นเนินอย่าขึ้น
อย่าขึ้นเนินอย่าขึ้นเนินอย่าขึ้นเนิน
เอาข้างล่างเอาข้างล่างเอาข้างล่าง
เก็บไปต่อต่อไม้อยู่ต่อไม้อยู่ต่อไม้ลงมาแล้วต่อไม้ลงมา
มาชนให้หน่อยมาชนให้หน่อย ชนให้หน่อยชนให้หน่อย
เก็บตัวหลัง
ชนนี่ชนนี่ชนนี่ชน
สนับสนับ ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเอาเลยเลย
ไอ้โดนขี้
เฮ้ยตัดตัดตัด
ช่วยหน่อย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 
สนับอยู่กับมินสนับอยู่กับมิน
โอ้โหไอ้เนี่ยแม่งเล่น
ไม่เป็นหรอก
สลับอยู่พี่สลับอยู่พี่เฮ้ยโดนสองที
ลงหนึ่งลงหนึ่งลงหนึ่ง
โอ้ย นายกเขามาผิดเวลาเลยเออนายกมันไอ้เหี้ย
หนับ
อ้าวโง่ตีกันเอง
เอานะเอานะเอานะ
ไม้ไม้เอาไม้เอาไม้เอาไม้ไม้ตายแล้ว
นี่สลับอยู่ตรงกลางถนน
ตายเป็นไง
ไปช่วยหน่อยสนับสนับอยู่ตรงสนับตรงซ้ายสนับตรงซ้าย
ใครนะใครยืนอ่ะนั่งหน่อยใครยืนนั่งหน่อย
ตั้งข้างหลังคือแบบ
นั่งแล้วเห็นขนาดนี้
คนนับได้สิบสี่คน
ลงมาเลยลงมาเลย
อย่าลงนะอย่าลงตรงนี้นะขึ้นหลอดนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กูลง
ลงลงลง
กูลงมาแล้วอย่าเล่นอย่าเล่นที่เนินนะอย่าเล่นที่เนิน
โอ้สนับอยู่นี่อยู่พี่
สนับอยู่ตรงซ้าย
สนับอยู่ตรงซ้าย
ซ้ายตรงรถเราอะหน้าร้านอากาศ
สนับอยู่ตรงปีโป้ตรงซ้าย
โอ้โหป๊อแปะป๊อแปะเลยอะ
นี่แหละสนับสนับอยู่ในวงของพวกเราอะ
สนับอย่าฉายเดียวเด้อ
เอ้าอ่อนแรง
ทีละคนนะทีละคนใจเย็นดีผมโดนเพื่อนต่อยจะตายแล้ว
สนับล่วงไม้ล่วง
ตรงนี้ตรงนี้
ไอหัวฟ้า
ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง
ใครคือใครหู
ไหนโดนบอกไหนโดนบอก
ตรงนี้ตรงนี้มือแมวระวัง
ไปอะไรเก็บไปเลยไป
ไม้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 รอด
สวย
ล่วงหมดล่วงหมดเอ้ยเหลือเหลือข้างในข้างในข้างใน
ตายหน่อย
ทีละคน
ตายให้หน่อยตายให้หน่อย
สนับ
ค่อยเล่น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  มีพวกมาเสริมนะมีพวกมาเสริมผู้หญิงนะ
เอ้าโดนคาเฟ่นั้นอ่ะ
ทีละคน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 
ล่วงแล้วล่วงแล้ว
เรียกหมอไว้เลยเรียก
มันก็ไม่ได้เก่งนี่หว่า
ชนะปะชนะเอากองถ่ายรูปเลย ชนะอยู่แล้วล่ะไปไปได้บนไปสามสองชิ้นนะ